ที่ติดตัวเราไปจน วันสุดท้ายและท้ายสุด พุธนี้แล้วก็พุธหน้า นะโยมนะ เราอยากจะไปเกิดสบายเราก็ทำบุญสั่งสมสิ่งบุญนำส่งมาให้
เหลืออยู่ไหเดียวแล้วนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับคาดว่าน่าจะล้วงกัน
สร้างกันไว้ทุกวันทุกวันก็ดีนะโยมนะ
เกือบหมดแล้วนะครับ ให้เวลา3 นาทีนะครับ 3 ทุ่ม 10 นาทีเราจะปิดทำการล้วงไหนะครับ
3 ทุ่ม ให้เวลา3 นาทีก็หมดเป๊ะเลย
ใครที่มีบัตรอยู่นะครับ ใครที่มีบัตรอยู่นะครับ ยังไม่ได้ล้วง มาเลยครับเหลืออยู่ไหเดียวครับ
ทางด้านแม่ค้ามีไหมครับนะครับ
ปิดแล้วก็ไม่เป็นไร
ท่านที่ซื้อบัตรไว้แล้วนะครับแม่ค้าแม่ขายซื้อบัตรไว้แล้วยังไม่ได้ไปล้วงไห
บัตรก็เอาไป รับรางวัลได้
นะครับเพื่อจับรางวัลนะ
เดี๋ยวไป เดินเล่นนะเดี๋ยวจะเดินเหยียบมัน
ขณะนี้นะครับใกล้จะปิดไหแล้วนะครับให้ท่านไป
นั่นหรอก
ล้วงไหนะครับให้ท่านไปล้วงไหจับรางวัลของท่านนะครับ
ตอนนี้ก็ยังมีบรรดาญาติโยม ผู้ใจบุญ ที่ได้ตั้งใจจะมาปิดทอง พระพุทธโสธร
ครับใครที่มีบัตรอยู่นะครับ
รูปหล่อเหมือนหลวงปู่ดู
อีก 5 นาทีนะครับเราจะ
โยมนะก็โอ้โห
ปิดแล้วนะครับแล้วเราจะเก็บ
นี่ฝังลูกนิมิตก็
เราจะปิดแล้วนะครับ
รถก็เยอะคนก็เยอะแบบนี้เลย แต่ฝังลูกนิมิตนี่รถยาวเหยียดไปถึงปากทางเลยปากทางหัวไผ่นู่นนะ ตอนฝังลูกนิมิตนี่รถยาวเหยียดกันไปนู่นแหละ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับใครที่มีบัตรอยู่นะครับ
จอด
ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาล้วงนะครับ
ยาว
เหลืออีก3 นาทีนะครับ ถ้าไม่มีเราจะเก็บตรงนี้แล้วนะครับ บัตรที่ไม่ได้ล้วงถือว่าสละสิทธิ์นะครับร่วมบุญกับวัดหนองอ้อนะครับ
ญาติโยมทั้งหลายไม่เท่าไหร่นะคณะผู้ช่วยงานวัดอ่ะปิดทองกันบ้างหรือยังอ่ะ ไม่ใช่จะขาอย่างเดียวนะต้องมาปิดด้วยนะวันนี้เราก็มาปิด เป็นปิดงานด้วยแล้วก็ปิดทองด้วย เดี๋ยวจะลืมกันนะ พนักงานล้วงหายก็ตีกองทนมาปิดทองกันนะ
ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า สำหรับคน
ใครยังมีไหมครับใครมีบัตรอยู่เข้ามาเลยนะครับเราจะปิดแล้วนะครับ
ด้วยนะ
เข้ามาเลยครับ
อ้าวท่านที่มีบัตรซื้อบัตรไว้นะครับ
ยังทันนะครับ
จบกัน
เหลืออยู่ไหเดียวครับ
ไปล้วงไหนะครับไป
5 หลอดนะครับ
ล้วงไหจับรางวัลของท่านนะ
เกือบไม่ทันแล้วนะครับเนี่ย
ด้วยนะ ดอกไม้ธูปเทียนทอง
เหลือเยอะไหมครับเหลืออะไรกี่ไห
อย่างน้อย
เหลืออยู่ไหเดียวแล้วครับเหลืออยู่นิดเดียวครับ
เหลือไหเดียวนะครับเหลือไหเดียว ใครที่ซื้อบัตรไว้นะครับ
โอ้โหแล้วเวทีปิดไฟ
ทะเลงาม
ไปล้วงไปจับรางวัลนะครับ
ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน
ของท่านซะนะครับ
จากสารดี ประเพณีวิ่งควาย ความดังสิคงที่ ความดีสิคงทน